สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการหาความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว ก่อนอื่นคุณครูมีบทเพลงให้เด็กๆฟังหนึ่งเพลงก่อนนะคะ เพลงหน่วยการวัดทำนองมงแซะมง
เพลงหน่วยการวัด พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนะ1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำไว้ให้ดี
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว อันนี้คุณครูทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ความยาว 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร ความยาว 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร และความยาว 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร ตัวอย่าง ถนนสาย 1 ยาว 9 กิโลเมตร เท่ากับกี่เมตร ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาวนะคะ 1 กิโลเมตรเท่ากับ 1,000 เมตร ดังนั้นความยาว 9 กิโลเมตร เท่ากับ9คูณ1,000 เท่ากับ 9,000 เมตร ดังนั้นถนนสายนี้ยาว 9,000 เมตร ตัวอย่างที่ 2 ผ้าชิ้นนี้ยาว 2 เมตร คิดเป็นความยาวกี่เซนติเมตร ความสัมพันธ์นะคะ 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนติเมตร ดังนั้น 2 เมตรเท่ากับ2คูณ100 เซนติเมตร เท่ากับ 200 เซนติเมตร ดังนั้นผ้าชิ้นนี้ยาว 200 เซนติเมตร กิโลเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเมตร เมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตร และเซนติเมตรเป็นหน่วยที่ใหญ่กว่ามิลลิเมตร การเปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยที่เล็ก ให้ใช้วิธีคูณนะคะ วันนี้ฝนตกวัดปริมาณน้ำฝนได้ 20 มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร ตามหน่วยการวัดความยาวที่เราได้ท่องไปนะคะ ดังนั้น 20 มิลลิเมตร เท่ากับ 20 หาร 10 เท่ากับ 2 เซนติเมตร ดังนั้นวันนี้ฝนตกวัดปริมาณน้ำฝนได้ 2 เซนติเมตร นัดวิ่งเป็นระยะทาง 1,200 เมตร คิดเป็นกี่กิโลเมตร กี่เมตร 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 1,200 เมตร เท่ากับ 1,000 บวก 200 เท่ากับ 1 กิโลเมตร 200 เมตร ดังนั้นนัดวิ่งเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร 200 เมตร เมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตร และเซนติเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเมตร เมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่ากิโลเมตร การเปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ใช้วิธีหาร หลังจากนี้ให้เด็กๆนะคะ ไปทบทวนในแบบฝึกหัดที่ครูให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไปค่ะ